สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทุกคนได้ยินไหมคะ นะคะ วันนี้หญิงนะคะช่องสะใภ้โรมาเนียนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube นะคะ ทำไมเหตุผลถึงทำ YouTube ล่ะคะ ทั้งๆที่มีงานหลักอยู่แล้วนะคะ YouTube นี่เป็น ความฝันของหญิงเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากมีเหตุผลหลักคือเราอยากมีรายได้นะคะ อยากมีรายได้จาก YouTube เราสังเกตได้ว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์ในเมืองไทยหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือการศึกษาอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะมีรายได้เยอะนะคะ จากการที่ มีรายได้หลายๆทางนะคะ รวมถึงการรีวิวสินค้าหรือบางคนก็ไม่รับรีวิวสินค้าเลย ก็จะเป็นรายได้จาก YouTube โดยตรงก็มีนะคะ การทำ YouTube เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการหาเงินนอกจากเพจนะคะ ซึ่ง วิดีโอต่างๆที่เราจะเอาลง YouTube นี่เราก็สามารถเอาลงเพจได้นะคะ เพื่อนๆ ก็ลงทั้งสองที่เลยก็ได้นะคะ หญิงก็ลง ทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ ที่หญิงทำแล้วก็เกี่ยวกับพัทยามั่งเกี่ยวกับการพูดคุยส่วนตัวมั่งนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรต่างๆมั่งรวมถึงประเทศโรมาเนียนะ ข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ซึ่งในอนาคตเวลาหญิงกลับโรมาเนียหญิงก็จะทำเป็นวิดีโอสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้รู้จักประเทศโรมาเนียมากขึ้นนะคะ ในส่วนตัวนะคะก็จะมี หลายๆวิดีโอนะคะที่หญิงชื่นชอบนะคะ ที่หญิงทำแล้วก็ หญิงก็จะใส่ไว้ใน playlist นะคะ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดอยากเข้าไปดูเกี่ยวกับวิดีโอต่างๆในพัทยานะคะ ซึ่งหญิงก็จะทำ ไว้เป็นหมวดหมู่นะคะ ใน playlist ของหญิงนะคะ ในช่องนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกดูได้ค่ะ ทั้งเกี่ยวกับวิดีโอการท่องเที่ยวในพัทยานะคะ แล้วก็วิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศโรมาเนียค่ะ YouTube นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ สังเกตไหมคะว่าทำไมเพื่อนๆถึงยอด sub ลดลงนะคะ ให้ให้สังเกตตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆเข้าไปดูใครนะคะ เพื่อนๆอ่าบางคนที่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการทำเป็นครีเอเตอร์หรือ YouTube เลยนะคะ ก็จะเข้าไปดูไม่กี่นาทีหรือดูบ้างหรือไม่ดูบ้างนะคะ เขียนคอมคอมเมนต์เขาเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกด sub กดไลค์กดอะไรของเขาอย่างเงี้ยนะคะ อย่าพึ่งนะคะ เพื่อนๆมันจะเป็นสแปมนะคะ และบางคนก็พอเขาเข้าไปปุ๊บ ก็กลับไปหาเขาปั๊บเนี่ยอย่าพึ่งนะคะ มันเป็นสแปมนะคะ มันเป็นเหมือนการแลก sub นะคะ ให้เพื่อนๆเว้นไว้สักประมาณ สองสาม วันก่อนนะคะ อ่าจะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายนะคะ ค่อยกลับไปดูของเขานะคะ ส่วนสำหรับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็ให้เข้าไปศึกษาการคอมเมนต์ YouTube ดีๆนะคะ ก็อย่าเอาไป คอมเมนต์ของเราไปทำเป็นสแปมให้เขา มันจะไม่ดีทั้งต่อตัวเราแล้วก็ต่อตัวเขาด้วย ดูไปสักประมาณสักสามนาทีหรือห้านาทีแบบนี้นะคะ ค่อยไป กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้เขานะคะ เพื่อนๆ มันก็จะเป็นการดีต่อทั้งสองฝ่ายนะคะ จะไม่เป็นสแปมด้วย ในการคอมเมนต์ก็ไม่ต้องไปเขียนไปปลุกตะไคร้นะคะ ไปเป็น เอฟ ซี เท่านั้นเท่านี้นะ อย่าไปทำนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราคิดจะเป็นครีเอเตอร์ คิดจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เราต้องศึกษานะคะ อย่าไปเขียนแบบนั้นนะคะ ก็ดูคลิปเข้าไปปกตินี่แหละค่ะ หรือดูไปจนจบเลยนะ ตัวหญิงหญิงจะดูจนจบทุกคนทุกคลิปนะคะ ถ้าหญิงชอบนะคะ หญิงก็จะกดติดตามทันทีนะคะ ให้ดูจนจบนะคะ หรือดูไปสักพักหนึ่งนะคะ สามถึงห้า นาที แล้วเราค่อยไปเขียนคอมเมนต์ให้เขานะคะ เขียนในลักษณะเออเอ่อธรรมดานะคะ ชื่นชมธรรมดาถ้าเราชอบนะคะ ก็คอมเมนต์ธรรมดาปกติไม่ต้องไปบอกว่า เออ เรามาเยี่ยมแล้วนะ ไปเยี่ยมบ้านเรามั่ง ฝากช่องน้อยๆ เอฟ ซี เท่านั้น เอฟ ซี เท่านี้ บวกโน่นบวกนี่ เขียนทำไมอ่ะ ไม่ต้องเขียนนะคะ แบบนั้นไม่ต้องเขียนนะคะ ไม่ดีเพื่อนๆนะคะ หญิงสังเกตเห็นหลายคนแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ คุณคิดจะเป็นยูทูบเบอร์ คุณคิดจะเป็นครีเอเตอร์นะคะ คุณต้องเรียนนะคะ ตัวหญิงก็มือใหม่เหมือนกันค่ะ sub ยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะคะ แต่ตัวหญิงหญิงก็สู้สุดชีวิตนะคะ หญิงก็มีเวลาว่างหญิงก็จะทำ ทำวิดีโอให้ดีที่สุดนะคะ เอาความคมชัดแล้วก็ เอาความเป็นตัวตนของเรานี่แหละนะคะ ก็เอาออกมา อ่า เป็น create ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทำเป็นวิดีโอ ทำสไตล์เรา vlog อ่า เป็น vlog สวยๆ เป็นวิดีโอสวยๆนะคะ อ่า ก็ใช้โทรศัพท์ธรรมดาเรานี่แหละค่ะ อ่า ตัดต่อนะคะ หญิงก็ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์อะไรนะคะ ก็มี อ่า แอปพลิเคชันหลายๆ แอปพลิเคชันในการช่วยในการตัดต่อบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อความสมจริงแล้วก็ให้มันสวยงามที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เราก็ทำจากใจเรา หญิงมั่นใจนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราทำวิดีโอ เอ่อ ด้วยความ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีความสุขในการทำนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำนะคะ มันต้องมีคนเห็นในความพยายามความตั้งใจของเราในการทำวิดีโอแน่นอน หญิงเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ ตัวหญิงนะคะ ทุกครั้งที่หญิงทำวิดีโอ หญิงก็จะทำจากใจนะคะ บางวิดีโอก็จะมีพูดบ้าง มีตัวหญิงบ้าง บางวิดีโอก็หญิงต้องการสื่อ เอ่อ ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เพลง เบาๆนะคะ ผสมธรรมชาติให้เพื่อนๆ ได้ผ่อนคลายกับหน้าที่การงาน ก็อาจจะเป็น วิวทิวทัศน์ทะเลผสมดนตรีก็มีนะคะในบางวิดีโอเกี่ยวกับจอมเทียนก็ซึ่งไม่ไม่ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือตัดต่ออะไรมากมายก็จะเป็นการวางภาพธรรมดาแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะอันนี้ในสไตล์ของเรารูปแบบของเรานะคะซึ่งบางคนเขาก็จะทำเป็นเอ่อ vlog การท่องเที่ยวพัทยาเลยอ่าโรงแรมราคาเท่าไหร่พัทยาเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะไรเงี้ยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแบบไหนอันนั้นก็แล้วแต่สไตล์บุคคลนะคะส่วนตัวหญิงก็ก็ บางครั้งก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันในลักษณะที่หญิงไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในเขตพัทยานะคะหญิงก็จะทำเหมือนกันค่ะก็คือว่า เออไปเที่ยวที่ไหนนะคะแล้วก็รูปแบบการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นน่ะเป็นยังไงนะบางครั้งหญิงก็ทำเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะก็เอาความสวยงามของสถานที่ต่างๆนะคะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็จะให้ข้อมูลไปด้วยค่ะ พัทยาช่วงนี้เหรอคะ พัทยานะก็จะเป็น ช่วงนี้ก็จะไม่มีค่อยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะพัทยาช่วงนี้ก็จะเงียบๆนะคะแล้วก็ พ่อเมืองนะคะท่านก็ ช่วงนี้ก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆนะคะรวมถึง ปรับปรุงพื้นทางเดินอะไรต่างๆของพัทยานะคะก็ตามภาพเลยค่ะแล้วก็ คิดว่าในอนาคตนะคะพอหมดโควิดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะเปิดการท่องเที่ยวเป็นปกตินะคะการท่องเที่ยวของพัทยาก็จะบูมมากๆค่ะเพราะว่า สถานที่ต่างๆก็คือว่าเขาปรับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะหญิงทำวิดีโอเกี่ยวกับ พัทยาบ้างกรุงเทพบ้างนะคะถ้าเกี่ยวกับพัทยานะคะหญิงไปเที่ยวไหนหญิงก็จะเอาลงให้เพื่อนๆดูนะคะเกี่ยวกับจอมเทียนนะคะก็จะอัปเดตเกี่ยวกับชายหาดจอมเทียนให้ให้เพื่อนๆดูทุกวันนะคะความสวยงามต่างๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะ พยายาม ดึงเอามุมสวยๆนะคะเอาภาพผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะช่องหญิงก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบ ผ่อนคลายค่ะไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีการพูดคุยกันบ้างบางครั้งนะคะก็จะมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆนี่แหละนะคะก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะบางครั้งก็เป็นภาษาอีสานคุยกันเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานนะคะบางครั้งก็อาจจะเป็นภาษากลางนะคะมาคุยกันพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเกี่ยวกับ บ้านเมืองเราก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่นะเพราะว่าเราก็ดูข่าวเอาละกันนะคะแล้วก็หญิงก็จะอัปเดตเฉพาะในเขตจอมเทียนพัทยานะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะส่วนเรื่องอื่นก็จะไม่พูดถึงนะคะแล้วก็ ช่วงนี้เหรอคะพัทยาก็จะ อย่างที่หญิงบอกนะคะก็เงียบๆแต่ว่าคน มาท่องเที่ยวกันเยอะคนไทยเราก็จะเป็นช่วงวันหยุดนะคะวันสำคัญต่างๆนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา มากมายนะคะบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็จะเป็นช่วงวันหยุดนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ การพูดคุยกับหญิงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสะใภ้โรมาเนียนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็จะอยู่กับหญิงไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะมีข้อแตกต่างนะคะแล้วก็มี ความคิดเห็นแบบไหนนะคะมีความรู้แบบไหนอยากแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะหรือเพื่อนๆนะคะก็สามารถทำเป็นวิดีโอการพูดคุยแบบนี้นะคะแล้วก็สลับไปกับวิดีโอของเพื่อนๆนะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะหญิงก็จะเข้าไปดูค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากช่องเล็กๆของช่องสะใภ้โรมาเนียด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ